มาดูพี่จีนริมเลซีฟู้ดกันดีกว่า วันนี้เขาจะพาเราไปล่าอะไรอีก เดินมาสักแป๊บเรดาร์ริมเลเริ่มทำงานส่งสัญญาณเตือนกับเขาว่า ใต้โขดหินตรงนี้มีปูซ่อนอยู่ เจ้าปูตัวนั้นกำลังซอยจุกินกุ้งอย่างอร็ดอร่อย พอพี่จีนเห็นก็อยากจะกินบ้าง ก็เลยไปแย่งกุ้งออกมาจากปากปูตัวนั้นซะงั้น แล้วก็เอามากินเองเฉยเลย แบบนี้ก็ได้เหรอ ดูเจ้าปูตัวนั้นมันมองดิ มันคงสงสัยว่าทำไปทำไมวะ พี่จีนบอกว่าอาหารทะเลทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่เป็นของอั๊ว แกไม่มีสิทธิ์ เอาล่ะ ส่วนแกน่ะ มาอยู่ในหม้อไฟนรกของฉันดีกว่า พี่แกก็วุ่นวายกับการจับปูตัวนี้อยู่สักพัก พยายามเอาปูออกมาจากใต้โขดหิน แต่มันก็คลานกลับเข้าไปได้อยู่ดี ทุลักทุเลมากๆ กว่าจะจับมันได้ก็โดนหนีบมือเข้าให้ไปทีนึง ร้องลั่นกันเลยทีเดียว และในที่สุดพี่จีนริมเลก็เอามันไปใส่ในหม้อจนได้ สังเกตเห็นหลายคลิปแล้วนะ สู้กับปูทีไรเจ็บตัวทุกที แน่นอนว่าอย่างเดียวมันไม่อิ่มอยู่แล้ว วัยรุ่นไปหาต่อกันเลยดีกว่า พี่แกเดินมาเจอรูแปลกๆที่พ่นน้ำได้ ใต้ดินตรงนี้จะต้องมีตัวอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ แถมมันก็พ่นน้ำใส่หน้าพี่แกด้วยนะ โกรธเลยอะดิทีนี้ พยายามใช้มือขุดเอามันออกมาแต่ก็ขุดหาไม่เจอสักที เพราะมันอยู่ใต้ดินลึกมาก นี่เลยเจอท่าไม้ตายหน่อย กระบอกสูบดิน สูบดินออกมาจนกลายเป็นหลุมลึก แล้วใช้มือล้วงเข้าไป ในที่สุดก็หาตัวมันเจอแล้ว มันก็คือปลาหมึกนั่นเอง พี่แกบอกว่าพ่นน้ำเหรอ พ่นน้ำเหรอ งั้นไปพ่นน้ำต่อในหม้อก็แล้วกันนะ พี่แกก็เลยจับลงหม้อเป็นตัวที่สอง ต่อมาก็ได้ปูขนมปังไปเพิ่มอีกตัวหนึ่ง หวานๆเลยวันนี้ปูสองตัวแล้ว มาเวลเขามี Eye of Agamotto ส่วนพี่จีนเรามี Eye of ริมเล เขาเห็นตัวอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ดินตรงนี้ครับ ก็เลยใช้เท้าเหยียบเอาไว้ เพื่อกันไม่ให้มันหนี เจ้าตัวนี้มันลื่นมาก มันก็คือปลาลิ้นหมานั่นเอง ผมไม่เคยกินเจ้าตัวนี้ ไม่รู้ว่ามันอร่อยไหม แต่พี่จีนเราไม่สน เจอตัวอะไรพี่แกกินหมด วงเล็บถ้ามันกินได้ พี่แกจับทุกอย่างใส่หม้อไฟรอจนสุก พอสุกแล้วพี่แกก็มานั่งกินอย่างเอร็ดอร่อย เริ่มจากปูม้าเป็นตัวแรก พี่แกบอกว่า อร่อย มีคุณผู้ชมคนไหนอยากดูต่อไหม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์คำว่าอยากดูต่อมา